ค่ะ อันนี้เป็นเป็ดที่เขาเราฟักมาจากตู้แล้วแม่นบ่จ้าพี่
แม่น แม่นค่ะเราเพิ่งเอาออกจากตู้มาน่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาอนุบาลรอส่งลูกค้า
อาหารที่พี่ให้นี่เป็นอาหารอิหยังจ้า
เป็นอาหารไก่น้อยค่ะสามารถกินนำกันได้เป็ดกับไก่กินนำกันได้
อ๋อ เป็ด อ๋อค่ะ มื้อหนึ่งนี่เราให้จักเทื่อจ้ะพี่อาหาร
ถ้าช่วงน้อยเราจะให้ตลอดนะคะ ก็คือเราเบิ่งว่าถ้ามันเบิดเราก็จะเติมให้น้องเขาเรื่อยๆ จะอาจจะมีกกไฟให้เขานะคะ ถ้ากลาง
ค่ะ
กลางคืนมันหนาวเนาะ
คือเป็นสัตว์ที่แข็งแรงเนาะจ้ะพี่ ทนต่อโรค
แม่นค่ะแม่น เลี้ยงง่ายทนทาน
อันนี้ก็สิเป็นส่วนในของพ่อแม่พันธุ์ของเขาแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ
ให้อาหารแล้วเราก็สิปล่อยให้เขาเล่นน้ำเนาะจ้าพี่
ปล่อย แม่นค่ะ พ่อแม่พันธุ์นี่เราก็จะใช้ไอ้อาหารเป็ดไข่ค่ะ
ค่ะ การปล่อยให้เขาเล่นน้ำกับบ่ปล่อยนี่มีผลบ่พี่
ถ้าเขาได้มาเล่นน้ำแบบนี้นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ค่ะ
การ อ่า ผสมพันธุ์จะดีขึ้น เปอร์เซ็นต์ไข่มีเชื้อจะดีขึ้น
ค่ะ
การตลาดส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์
อืม
พ่อแม่พันธุ์ก็สิสามร้อยห้าสิบ
ถ้าเป็นลูกนี่โตเป็นขายเป็นโตบ่จ้าพี่
แม่นค่ะ ตัวละห้าสิบค่ะ
อ๋อ รายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งเราได้ประมาณจักบาทจ้ะพี่
สมมุติ สามพัน ตัวก็จะอยู่ประมาณแสนห้า
ค่ะ สวัสดีจ้าแฟนๆรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ นั่นคือการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจ้า ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิมีการเลี้ยงหรือว่าการดูแลจั่งใด เราไปพูดคุยกับเพิ่นเลยจ้า พี่สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้า
ให้อาหารเป็ดน้อยค่ะ
อ๋อ พี่ช่วยแนะนำตัวแหน่จ้า
ค่ะ ฟาร์มต้นหอมร้อยเอ็ดนะคะ พิกัดฟาร์มนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ต้นหอมกำลังให้อาหารเป็ดอยู่เนาะจ้าพี่
แม่นค่ะ
อาหารที่พี่ให้นี่เป็นอาหารอิหยังจ้า
เป็นอาหารไก่น้อยค่ะ
อ๋อ เป็ด
สามารถกินนำกันได้เป็ดกับไก่กินนำกันได้
อ๋อค่ะ มื้อหนึ่งนี่เราให้จักเทื่อจ้ะพี่อาหาร
อาหารของเราถ้าช่วงน้อยเราจะให้ตลอดนะคะ ก็คือเราเบิ่งว่าถ้ามันเบิดเราก็จะเติมให้น้องเขาเรื่อยๆ
อืมค่ะ อันนี้เป็นเป็ดที่เขาเราฟักมาจากตู้แล้วแม่นบ่จ้าพี่
แม่น แม่นค่ะเราเพิ่งเอาออกจากตู้มาน่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาอนุบาลรอส่งลูกค้า
แล้วอายุเป็ดของเรานี่จักมื้อจ้ะพี่
อายุเป็ดตัวนี้จะสามมื้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราฟักในตู้
แม่นค่ะ
ค่ะฟักในตู้ประมาณจักมื้อจ้ะพี่
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วเราค่อยเอามาไว้ในคอกเนาะจ้า
แม่น แม่นค่ะ
ต่อจากนี้เราก็สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อจ้ะพี่ สมมุติเราฟักได้ครบเจ็ดมื้อแล้ว
อ่า พอได้ครบเจ็ดมื้อเราก็จะ อ่า จัดส่งลูกค้าน่ะค่ะ ตามคิวที่เพิ่นได้สั่งจองเราไว้
ค่ะ ค่ะ ลักษณะของคอกหนูก็สิเห็นเป็นยกลอยขึ้นสูงจากพื้นเนาะจ้าพี่
แม่นค่ะ
คือเพื่ออิหยังเนาะจ้าพี่
การยกพื้น อ่า คอกขึ้นนะคะ หนึ่งก็คือเพื่อให้มูลของเป็ดน้อยน่ะค่ะลงข้างล่างเพื่อที่เขาจะบ่ได้สกปรกป้องกันการเกิดโรคนะคะ เฮ็ดให้คอกของเราสะอาดนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า อาหารเรื่องหยังก็คือเฮ็ดให้การอนุบาลเป็ดของเรามัน มันบ่เกิด ติดโรค
ค่ะ
นะคะ
สมมุติถ้าหนูอยากเลี้ยงนี่ต้องเตรียมตัวจั่งใดน้อจ้าพี่
การเลี้ยงนะคะเป็ดชนิดนี้นี่เขาเลี้ยงง่ายนะคะหนึ่งการก็คือเตรียมคอกนะคะเตรียมคอกที่จะเลี้ยงเขานะคะตัวนี้ในส่วนของเป็ดของเขาคือมันเลี้ยงง่ายอยู่แล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่ทนโรคนะคะก็จะไม่ได้เตรียมอย่างไรก็มีแค่สถานที่ให้เขานะคะ
ค่ะ หลักหลักก็คือเราต้องมีสถานที่ในการเลี้ยงเนาะจ้าพี่
แม่น แม่นค่ะถ้าเลี้ยงน้อยนี่เขาสามารถเลี้ยงในบ้านได้แต่ว่าถ้าหลายนี่แนะนำให้เลี้ยงออกไปชุมชนจักหน่อยนอก
อ๋อ อ๋อ
ห่างชุมชนจักหน่อยนะเขาจะมีเสียง
ค่ะ
จ้ะ
เราเลี้ยงแล้วแล้วเนาะจ้า เรามีการดูแลจั่งใดเป็นพิเศษบ่จ้าพี่
อ่าหมายถึงลูกเป็ดบ่ค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ดูแลก็คือหนึ่งถ้าช่วงถ้าช่วงน้อยนี่เราก็จะอาจจะมีกกไฟให้เขานะคะถ้ากลางกลางคืนมันหนาวเนาะก็อาจจะเปิดไฟกกให้น้องแน่นะคะแต่ถ้าได้สองถึงสามสัปดาห์แล้วก็เริ่มปลอดภัยละบ่มีไฟเขาก็ก็ก็อยู่ได้แล้วบัดทีนี้
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเลี้ยงง่ายอยู่
<laughs> แล้วโรคภัยของเขามีบ่จ้าพี่
โรคภัยตัวนี้ตั้งแต่พี่เฮ็ดมายังบ่เคยเจอโรคนะคะเพราะว่าหนึ่งอ่าอย่างอย่างของเรานะคะเราจะให้วัคซีนเนาะ
ค่ะ
วัคซีนพ่อแม่พันธุ์แล้วก็พอมาลูกนี่ก่อนส่งลูกค้าเราก็จะให้เป็นตัวอ่านิวคาสเซิลแต่ว่าตัวอหิวาหรือว่ากาฬโรคนี่เราจะแนะนำลูกค้าไปให้ช่วงที่น้องอายุได้เดือนหนึ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
คือเป็นสัตว์ที่แข็งแรงเนาะจ้าพี่ ทนต่อโรค
แม่นค่ะแม่นเลี้ยงง่ายทนทาน
ค่ะ แสดงว่าเพิ่นก็ต้องมีพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่จ้าพี่
แม่นค่ะพ่อแม่พันธุ์ของเราก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่พาไปเบิ่งพ่อแม่พันธุ์เขาเนาะจ้า
จ้า
ค่ะ จ้าพี่ อันนี้ก็สิเป็นส่วนในของพ่อแม่พันธุ์ของเขาแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ
จ้า หลังจากที่เราเลี้ยงในคอกแล้ว มื้อหนึ่งเราก็สิปล่อยออกมาให้เขาเล่นน้ำจั่งซี้บ่จ้า
แม่นค่ะพี่ก็จะปล่อยช่วงก่อนเที่ยงนี่ล่ะจนฮอดแลง
ค่ะ ระยะเวลาคือเราให้อาหารแล้วเราก็สิปล่อยให้เขาเล่นน้ำเนาะจ้าพี่
ปล่อย แม่นค่ะ
คือจั่งอาหารให้นี่แตกต่างกันกับลูกบ่จ้าพี่
แตกต่างค่ะเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์นี่เราก็จะใส่ไอ้อาหารเป็ดไข่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวพ่อแม่พันธุ์นี่สามารถที่จะกินอ่าอย่างอื่นเสริมได้นะคะบ่ว่าจะเป็นหญ้าหวานหรือว่าต้นกล้วยอย่างบางคนนะคะที่เพิ่นมีต้นกล้วยหลายเอาไปเลี้ยงสามารถเอาต้นกล้วยผสมลำให้เขากินก็ได้
อืม คือพ่อแม่พันธุ์นี่เพิ่นสิขายเป็น เป็นโตบ่จ้าพี่หรือว่าขายเป็นคู่
เพิ่นขายเป็นตัวค่ะ
อ๋อ
ถ้าตัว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 เมียนี่จะราคาสูงกว่าตัวผู้แน่
อืม
จ้ะ
แล้วเราเบิ่งจั่งใดพี่ ลักษณะสังเกตว่าตัว ตัวเมียกับตัวผู้นี่มันแตกต่างกันจั่งใดจ้า
แตกต่างถ้าเบิ่งภายนอกนะคะหนึ่งก็คือเสียงแตกต่างแล้วก็
อืม
ขนไอ้ตรงหางของตัวผู้มันจะงอนน่ะค่ะ
อืม
จ้ะอย่างอย่างตัวเมียนี่เขาจะบ่งอนแต่ว่าตัวผู้มันจะมีขนปลายขนงอน
<laughs>
จ้ะแล้วก็เสียงจะแหบแต่ตัวเมียนี่ร้องเสียงดัง
อ๋อ ลักษณะของเสียงแล้วก็ของหางเนาะจ้าพี่
แม่นค่ะ
ในส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนของสระที่เราปล่อยออกมาให้เขาเล่นเนาะจ้าพี่
แม่นค่ะ ปล่อยให้เขาได้เล่นน้ำนี่ล่ะ อยู่นี่เบิดมื้อ
อืม การปล่อยให้เขาเล่นน้ำกับบ่ปล่อยนี่มีผลบ่พี่ต่อการเลี้ยงของเราจั่งซี้จ้า
มีผลค่ะ เพราะว่าเท่าเท่าที่พี่เลี้ยงมาเนาะ
อืม
ถ้าเขาได้มาเล่นน้ำแบบนี้นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ค่ะ อืม
หนึ่งการ อ่า ผสมพันธุ์จะดีขึ้น เปอร์เซ็นต์ไข่เชื้อ มีเชื้อจะดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็การให้ไข่ก็จะดีขึ้นกว่าที่เขา เขาถูกขังอยู่น่ะค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นไข่เป็ดอารมณ์ดีก็ว่าได้เนาะจ้า
จ้ะ แม่นจ้ะ
ช่องทางการตลาดนี่พี่มีการขายจั่งใดน้อจ้า
อ่า เป็ดตัวนี้มันจะเป็น เขาเอิ้นว่าเป็ดที่เป็น เป็น เป็นเป็ดพันธุ์ใหม่น่ะค่ะ
ค่ะ
อ่า การตลาดก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์
อืม
น่ะค่ะขายออนไลน์ แล้วก็ อ่า อย่างเกษตรกรที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงนี่ก็คือ หนึ่ง มัน มันให้ทั้งไข่ทั้งเนื้อ สามารถที่จะเอาขายในชุมชนได้
ค่ะ ค่ะ คือเราสามารถขายได้ทั้งไข่เขาพร้อม โตเขาพร้อมจ้า
ตัวเขาพร้อมแม่นค่ะ เพราะว่าตัวเมียนี่ก็จะให้ไข่ดก ปีหนึ่งจะให้ไข่สองร้อยห้าฟองขึ้นไป
ค่ะ อืมต่อตัวเนาะจ้าพี่อ๋อ
ต่อโตค่ะ แล้วก็ตัวผู้นี่น้ำหนักตัวก็จะสามกิโลขึ้น ซึ่งมันสามารถที่จะเป็นเป็ดเนื้อได้
อืม คือเราเลี้ยงในระยะเวลาสามเดือนบ่จ้าพี่
แม่นค่ะถ้าเป็นเป็ดเนื้อนี่สามเดือนนี่ก็น้ำหนักจะตัวโตเต็มที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ตัวเขาก็จะโตเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าขายเดะจ้าพี่ ขายเป็นจั่งใดจ้า ตัวละจักบาท <chuckles>
ถ้าขายบ่ค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็สิสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น
อืม
อ่า บางพื้นที่เพิ่นจะขายเป็นเป็ดเนื้อ เพิ่นก็จะ อ่า แล้วแต่พื้นที่น่ะค่ะ
ค่ะ เฉลี่ยเดือนหนึ่งเราขายได้ประมาณจักตัวจ้ะพี่
อยู่นี่ยอดผลิตลูกของเราเนาะค่ะ ต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณ สามพันถึงสี่พันตัวแล้ว แล้ว แล้วแต่
อ๋อ
ถามว่าเปอร์เซ็นต์ไข่มันก็จะบ่ บ่ได้ว่าสม่ำเสมอทุกเดือน
ค่ะ
จ้ะ บางช่วงเขาอาจจะผลัดขน เขาอาจจะไข่น้อยก็จะจำนวนลูกเป็ดที่เราส่งออกก็จะน้อยลง
อืม
แต่ว่าถ้าช่วงนี้เขาจะไข่ดีแหน่ก็อาจจะแตะสี่พันตัว
ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นลูกนี่โตเป็น ขายเป็นโตบ่จ้าพี่
แม่นค่ะ ตัวละห้าสิบค่ะ
อ๋อแสดงว่าเฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้า
ค่ะ <laughs>
<chuckles> อันนี้หนูขอ อั่น สอบถามเนาะจ้า รายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งเราได้ประมาณจักบาทจ้ะพี่
เฉลี่ยยอดขายนะคะ ยอดขายของเราตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
อ่า เอา เอาสาม สมมุติสามพันตัวก็จะอยู่ประมาณแสนห้า
ค่ะ อ๋อ มา
แล้วก็มาหักค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็คือค่าอาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ค่าอาหารเป็ดน้อย
ค่ะ
ค่าไฟ
ค่ะ
นะคะ ก็จะอยู่ประมาณห้าหมื่น
อ๋อ คือมีต้นทุนเราพร้อมเนาะ
ต้นทุนในการผลิตลูกค่ะ
ค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงจ้ะพี่
ข้อดีของการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะคะ คืออี้เหลียงเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะต้านทานโรค
ค่ะ
เลี้ยง อ่า โตไวแล้วก็ให้ไข่ดก ได้ทั้งเป็ด
อืม
ไข่เป็ดเนื้อนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วความเป็นมาจั่งใดจ้ะพี่ เราค่อยได้มาเริ่มเลี้ยงเป็ดอี้เหลียง ก่อนหน้านี้เราเฮ็ดอิหยังอยู่จั่งซี้นะจ้ะ
ก่อนหน้านี้พี่ก็เฮ็ดงานประจำกับแฟนน่ะค่ะ แล้วก็มาเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดฟาร์มไก่ก่อน
อืม
พอฟาร์มไก่แล้วเราย้ายฟาร์มออกมานี่เราก็เลย เออ ช่วงย้ายมันเป็นหน้าฝน ถ้านำเข้าแม่พันธุ์มันก็จะป่วย เราเลยลองเอาเป็ดมาลองเบิ่ง เริ่มจากสามสิบตัว
ค่ะ <chuckles>
ตอนแรกมีแค่สามสิบตัว พอเลี้ยงแล้วรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันเลี้ยงง่าย
อืม
นะคะ พอเลี้ยงง่ายการ อ่า ขยายพันธุ์ก็ง่าย ลูกค้าผลตอบรับก็ดี
ค่ะ
เราก็เขยิบ เขยิบขึ้นมา จนตอนนี้มีสามร้อยตัว
ค่ะ อ๋อ จากที่ว่าสิเลี้ยงไก่กลายมาเป็นเลี้ยงเป็ดแทน <chuckles>
แม่น เลี้ยงเป็ดแทนจ้ะ
คือต่อเนื่องมาเรื่อยเรื่อยจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะจ้ะ
แม่นแม่นค่ะเข้าปีที่หกแล้วที่พี่เฮ็ดฟาร์มมาค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือเลี้ยงเป็นระบบหมุนเวียนภายในฟาร์มจั่งซี้บ่จ้า
แม่นค่ะ เรา เราก็เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สามร้อยแล้วเราก็เก็บไข่ฟักเป็น เป็นรอบเป็นรอบ
อืมค่ะ
นะคะ
อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกร ถ้าเพิ่นสนใจอยากเลี้ยงคือเราจั่งซี้นะจ้ะพี่
จ้า ถามว่า อ่า ถ้าสนใจอยากเลี้ยงสามารถเข้ามาเบิ่งได้ก่อนน่ะค่ะบ่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือในส่วนของพื้นที่
ค่ะ
หรือว่าวิธีการเลี้ยงเข้ามา สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มแล้วก็เข้ามาศึกษาเบิ่งก่อนได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามองว่า เออ มันบ่ยากก็ค่อย ค่อย ค่อยว่ากันน่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของ อ่า บางคนที่เพิ่นอยากเลี้ยง บางคนเพิ่นบ่มีพื้นที่เนาะ
ค่ะ
จ้า ก็ถ้าบ่มีพื้นที่มันจะเลี้ยงยากแหน่ เพราะเป็ดตัวนี้มันจะ
อืม
จะ จะมีเสียงจักหน่อย
ค่ะ แล้วเขาก็มักอิสระพร้อมเนาะจ้าพี่
แม่นแม่นค่ะ แล้วก็ถ้าเขามีพื้นที่เล่นน้ำคือ คืออย่างเรานี่เปอร์เซ็นต์การ เอาง่ายง่ายผลผลิตมันจะดี
อ๋อ <chuckles>
จ้า
คือถ้ามีพื้นที่ ผลพลอยได้หรือว่าผลผลิตก็สิมีต่อ ต่อเราเนาะจ้าพี่ค่ะ
แม่นแม่นค่ะถ้า ถ้าเอาไปเลี้ยงแบบขังมันก็จะผลผลิตจะได้น้อย
ค่ะ
ถ้า เพราะว่าพี่ทดลองมาแล้ว
<chuckles>
ก่อน ก่อนสิลงมาอยู่นี่เราก็จะอยู่ข้างบนก่อนจั่งซี้นะจ้า
ค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องเนาะจ้า ผู้ใดที่มีความสนใจอยากเลี้ยงเป็ดอี้เหลียง ก็สามารถติดต่อพี่ต้นหอมได้เนาะจ้า หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเนาะจ้าพี่
จ้า
ค่ะ ช่องทางการติดต่อจ้าพี่
ค่ะ ของเรานะคะ อ่า เฟซนะคะ ฟาร์มไก่ต้นหอมร้อยเอ็ด แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งสาม แปดหนึ่งศูนย์แปด ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ช่องรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ ก็ขอขอบคุณพี่ต้นหอมมากๆเนาะจ้าที่แบ่งปันความรู้และก็เทคนิคต่างๆในการเลี้ยงในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>